อ่านี่ดูนะธรรมดานะ เมื่อกี้เต็มหลุมใช่ไหมอ่านี่ธรรมดา แค่นี้พอเห็นไหมหนึ่งส่วนสี่เหลือขอบไปนิดนึง อ่าแค่นี้พอเห็นไหม อ่าแค่นี้ แค่นี้อ่า ยกขึ้นเวลาเต็มปุ๊บยกขึ้น มันจะไม่เลอะเทอะ เห็นไหมเนี่ยแค่นี้พอ อันนี้หยอดธรรมดาหรือแบบโบราณหรือช้อนแคะทีหลุมแบบนี้
อืม
เห็นไหมหยอดแค่นี้อ่า เห็นไหมความร้อนไม่ต้องไม่ต้องร้อนมากหยอดได้เลย มันจะไม่เหมือนยกเขย่ายกเขย่าเนี่ย ความร้อนของเบ้าเนี่ยมันต้องพิถีพิถันนิดนึง อ่าเห็นไหมแค่นี้ อ่าอ่าเอาตัวหน้ามาตัวหน้า พอเสร็จแล้วปั๊บทีนี้เราก็ตัวหน้าเหมือนกันนะเราก็กดหัวเขย่านิดนึง อ่ะเขย่าเสร็จปุ๊บเราก็หยอดให้เต็ม เห็นไหมให้เต็มพอดีอย่างนี้ นี่เห็นไหมเต็มพอดีอย่าให้ล้นนะให้เต็มพอดีเลยแบบนี้ เห็นไหม บีปล่อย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 อย่างนี้เห็นไหม พอมาเต็มปุ๊บปล่อยถ้าเต็มแล้วปล่อยบี ปล่อย อ่า อ่าพอหยอดหน้าเสร็จปั๊บเราก็ใส่ต้นหอมข้าวโพดได้เลย